สวัสดีค่ะ ก็พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในส่วนของเทคนิคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประจำสัปดาห์ของวันที่ 10 ถึง 14 มีนาคมนะคะ เราก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูในกราฟรายวันเนี่ยจะเห็นว่าช่วงท้ายๆเนี่ยกราฟแท่งเทียนเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการชะลอตัวนะคะ และถ้าหากมาดูในกราฟรายสัปดาห์นะคะ จะเห็นว่าก็ยังอยู่ในกรอบที่เป็น downtrend อยู่นะคะ ยังติดอยู่บริเวณแนวต้านตามเส้น downtrend line นะคะทำให้มองว่าถึงจะยังผันผวนอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็น่าจะย่ำๆอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมองว่าถึงจะไม่ขึ้นดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า downside ก็ลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลยปรับแนวรับขึ้นมานะคะเป็น 1,320 ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังคงมุมมองว่ามีโอกาสที่จะทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะคะ ซึ่งถ้าทะลุไปเนี่ยเราก็มองแนวต้านอีกจุดหนึ่งเลยก็คือ 1380 จุด ในส่วนของหุ้นนะคะ สัปดาห์นี้ก็มี BLAND BTS แล้วก็ Home Pro นะคะโดยเริ่มจากตัว BLAND เนี่ยนะคะ เราจะเห็นลักษณะของการฟื้นตัวในกราฟรายสัปดาห์นะคะ ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นแท่งเทียนเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะ แล้วก็สัญญาณซื้อจากเครื่องมือตัวหลักๆเนี่ยก็ส่งสัญญาณขึ้นมาพร้อมแล้วนะคะ เป็นแนวโน้มว่าน่าจะเดินหน้าต่อไปได้แล้ว แนวรับของ BLAND ก็จะอยู่ที่ 1.58 บาทนะคะ แนวต้านประมาณ 1.77 บาทถึง 1.80 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 1.56 บาท ถัดมาเป็น BTS นะคะ BTS ตัวนี้เราแนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะ เพราะว่าราคาที่ดูเหมือนจะนิ่งๆอยู่เนี่ยนะคะ ก็ดูว่าไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่พักฐานลงมาเนี่ยสามารถลงมายังเส้นแนวรับเส้นเดิมได้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณทรงตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณบวกขึ้นมาแล้วนะคะทำให้ถึงราคาจะยังไม่ขึ้นมากนะคะ ก็น่าจะเก็บอยู่บริเวณ8.20 บาทได้นะคะ แนวต้านที่อยู่ที่ประมาณ 9 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 8 บาท 5 สตางค์ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Home Pro นะคะ Home Pro เนี่ยมีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ Modified Stochastic นะคะ แล้วก็นอกจากจะซื้อแล้วก็ยังก้าวออกมาจากเขต Oversold ได้แล้วด้วยนะคะทำให้เห็นว่า downside เนี่ยน่าจะลดน้อยลงแล้วนะคะ ตอนนี้นี่น่าจะเป็นสัญญาณของการฟื้นตัวหรือไม่ก็rebound กลับขึ้นไปมากกว่านะคะ Home Pro จะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณ9บาท10 สตางค์ถึง 9 บาทนะคะ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 10 บาท ถัดไป 10บาท50 แล้วก็จุดถอยก็จะอยู่ที่8บาท90 ค่ะ สัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ